motortrivia สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม Porsche World Road Show 2024 ที่กลับมาจัดอีกครั้ง หลังจากเว้นช่วงไปถึง 3 ปีจากสถานการณ์โควิด -19 จัดยิ่งใหญ่และเข้มข้นเหมือนเดิม ด้วยกิจกรรมเต็มวัน 5 สถานี เน้นเพิ่มทักษะการขับ เพื่อให้สนุกสนานกับสมรรถนะของรถ Porsche หลายรุ่นได้อย่างปลอดภัย ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง โดยทีมผู้ฝึกสอนที่ผ่านการอบรมจาก Porsche ช่วงเช้าได้รับเกียรติจากคุณปวราภา ดุพัสกูล หรือคุณปาล์ม ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ Porsche ประเทศไทย บริษัท AAS Auto Service จำกัด กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน
และในวันนี้ค่ะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ดื่มด่ำกับความสนุกและความตื่นเต้นกับกิจกรรม Porsche World Road Show นะคะที่เรานั้นพยายามรังสรรค์มาให้ทุกท่านนั้นได้สัมผัสประสบการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็แอบกระซิบว่าก็ไม่ได้มีจัดกันบ่อยๆ ก็วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้เต็มที่นะคะ
และแนะนำทีมผู้ฝึกสอน โดยมีหัวหน้าทีมคือมิสเตอร์ดาริโอ กาเซีย ที่มาอธิบายกฎกติกาการขับ และแนะนำสถานีต่างๆ อย่างคร่าวๆ เริ่มต้นด้วยการสอนปรับท่านั่งให้ถูกต้อง ซึ่งไม่ได้จำเป็นเฉพาะการขับในสนามแข่งเท่านั้น แต่ในการขับใช้งานทั่วไปก็จำเป็นมากเช่นกัน จากนั้นก็ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน ก่อนจะแบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปแต่ละสถานี อุ่นเครื่องเบาๆ ด้วยสถานี Handling ใช้รถพวงมาลัยซ้ายทั้งหมด มีรถ Porsche ซีดานอย่าง Panamera Turbo S และรถไฟฟ้า Taycan ที่มีระบบยกตัวอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู และ SUV รุ่น Cayenne Turbo และ Macan Electric ไฟฟ้าล้วน ทุกคนจะได้สลับกันขับและสลับรถเพื่อให้ได้ขับรถทุกรุ่น เปรียบเทียบ feeling การขับระหว่างรถสันดาปภายในและรถไฟฟ้า ขับในเส้นทางที่วางไว้ให้มีความหลากหลายทั้งทางตรง ให้เร่งดูสมรรถนะของรถได้อย่างปลอดภัย โค้งกว้างใช้ความเร็วสูงได้ เพื่อลองประสิทธิภาพของช่วงล่าง และโค้งแคบสำหรับลองระบบเบรก เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดด้วยสถานีสลาลมที่จัดวางไว้แบบกึ่งๆ สนามจิมคาน่า ใช้รถ Porsche 718 Spyder RS 6 สูบ 4,000 ซีซี 500 แรงม้า ราคา 16.99 ล้านบาท ความยากไม่ได้อยู่ที่เส้นทางเพียงอย่างเดียว แต่ยากเพราะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายด้วย และมีการจับเวลาแข่งขัน ทำให้ขับกันค่อนข้างดุเดือด มีกติกาคือถ้าเฉี่ยวชนไพลอนจะถูกบวกเวลาเพิ่ม ลองไปดูกันครับว่ารถ 500 แรงม้า กับน้ำหนักรถ 1.4 ตัน จะเลี้ยวได้เฉียบคมขนาดไหน ปิดท้ายกิจกรรมช่วงเช้าด้วยสถานีรถทัวร์ใช้รถพวงมาลัยขวาขับบนถนนจริง มีรถ Panamera 4 Taycan 4 Cross Turismo และก็ SUV Macan และ Cayenne Hybrid ออกจากสนามช่วงเที่ยงๆรถค่อนข้างติดครับ ขับไปได้ไม่ไกลฝนก็ตกหนัก ก็เลยไม่ได้สลับรถ แต่ก็ได้ลองสมรรถนะการทรงตัวของรถบนถนนเปียกอยู่บ้างครับ พักทานกลางวันแล้วมาต่อกันอีก 2 สถานีคือ Handling ที่ใช้รถ 2 ประตูสมรรถนะสูง มีรถนำเป็น Porsche 911 Targa GTS ส่วนรถในขบวนก็มีตัวโหดอย่าง Porsche 911 GT3 RS 525 แรงม้า อีกคันที่โหดไม่แพ้กันก็คือ 718 Cayman GT4 RS 500 แรงม้า เร่ง 0 ถึง 100 ใน 3.4 วินาที อีก 2 คันคือ 911 Turbo และ Carrera เปิดประทุน ใช้เส้นทางใกล้เคียงกับที่ขับรุ่น 4 ประตู แต่เสียงเร้าใจกว่าเยอะครับ ทำความเร็วได้สูงกว่าทั้งทางตรงและในโค้ง ส่งท้ายกิจกรรมด้วยสถานี Braking and Mousse Test หักหลบฉุกเฉิน เร่งและเบรกโดยใช้รถไฟฟ้าสเปคโหด Porsche Taycan Turbo S Cross Turismo 938 แรงม้าในโหมด Overboost แรงบิด 1,109 นิวตันเมตร เร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 2.4 วินาที ส่วนสถานีหักหลบฉุกเฉิน ใช้รถ Porsche 911 Turbo S เปิดประทุน 640 แรงม้า เร่ง 0 ถึง 100 ใน 2.47 วินาที ราคา 26.8 ล้านบาท ขับรถแรง สายตาต้องมองไกล มองไปทางที่จะหลบ ไม่ใช่มองอุปสรรค หมุนพวงมาลัยให้รวดเร็ว แต่ไม่กระชาก พูดง่ายแต่ว่าทำยากมากครับ หลังจากได้ลองขับรถ Porsche หลายรุ่น ทั้งรถสปอร์ต รถซีดาน และ SUV ที่มีทั้งใช้เครื่องยนต์เพียวๆ แบบไฮบริดและไฟฟ้าล้วน สิ่งที่มีในรถ Porsche ทุกรุ่นก็คือความสนุกในการขับ เร่งได้ทันใจ พวงมาลัยเฉียบคมแม่นยำ และช่วงล่างที่หนักแน่น เบรกดี ทำให้สนุกกับความแรงของรถได้อย่างมั่นใจครับ